สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม heavendust สอง ในครั้งที่แล้วเราได้เล่น heavendust หนึ่ง ซึ่งเล่นเป็น นะตัวทดลองคนหนึ่งที่ได้ถูกลักพาตัวไปสู่ คอนโดแปลกๆนะอพาร์ตเมนต์แปลกๆ แล้วเราก็ได้รู้ความจริงว่าเราเป็นหนึ่งผู้ มา ทดลองเหมือนกันเกี่ยวกับโครงการ heavendust นี้ที่เป็นที่เป็นเกี่ยวกับการทดลองมนุษย์มนุษย์ทดลองต่างๆนะ วันนี้เราจะมาดูภาคต่อกันว่าภาคต่อนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อไป ไปดูกันเลยนะ โอ้ เรียก เอช คิว เอช คิว นี่คือทีมเบต้าทำงานอยู่ กำลังถอยออกมา นี่อะไรอ่ะ เอ่อโรงงานถูกทำลายแล้วกำลังรอกำลังเสริมไม่มีผู้รอดชีวิต เจอ host คนที่สองเจอร่างทดลองที่สอง อุ๊ยเรื่องราวมันต่อจากภาคแรกนี่หว่า พร้อมที่จะ ย้ายนี่คือทีมเบต้ากำลังค้นหาต่อไป กำลังส่งตัวเรานะเมื่อตอน ทีมอัลฟาพร้อมแล้วเปลี่ยน เราจะนำพาตัวทดลองนี้กลับไป รายงาน สถานการณ์ของตัวทดลองที่สอง ทุกอย่างเป็นปกติดีไม่มีการกลายร่างกลายพันธุ์อะไร อุ้ย อุ้ยเราอยู่ในแคปซูลว่ะ ทุกอย่างปกติ โอ้เราอยู่ในแคปซูลว่ะ รับทราบเปลี่ยน เราจะรีบไปที่แลบที่หนึ่ง ไปที่แลบที่หนึ่งนะ โอ้ อืม อุ้ย โอ้เราตื่นแล้วว่ะ เออ โอเค วิข้างหลังมีห้าหนึ่งแปด อืมกด A นะ จัดไป หวัดดี โน้ตของอเล็กซานเดอร์นะ อืม สตีฟ เออ ใช่ เราชื่อสตีฟนี่นะ ถ้าเกิดว่ามาถึงที่นี่แล้วเราก็พวกเรามีเวลาไม่มากนะ ฉันรู้ว่า เออ แต่ขอให้มีสมาธิหน่อย ฟังนะ ฉันต้องการที่จะออกจากที่นี่ เอ่อ เริ่มแรกต้องออกจากที่ห้องที่นี่ก่อน รหัสประตู เอ่อ เป็น เป็นรหัสที่อยู่หลังเราเหรอ ถ้าคุณจำไม่ได้ ก็ดูที่เสื้อของเราแล้วกันนะ จัดไป รีบๆมาล่ะ อเล็กซานเดอร์ โอ้ สำรวจก่อน อืม เป็นภาพเขาสวยขึ้นนะ เหมือนว่าภาพสวยขึ้น เออ ภาพสวยขึ้น ดูกระเป๋า วิระบบกระเป๋าแบบใหม่ว่ะ มีปืนหลายอันด้วย โอ้ ดูสิ เออ โอเค ไป รหัสห้าหนึ่งแปดนะ ห้าหนึ่ง แปด ประตูเปิดแล้วล่ะ ไป โอ้ ยังเป็นระบบเดิมนะ ที่มีแบบว่า กระทรงกระสุนให้เก็บเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าเป็นปลอกกระสุนหรืออะไรนะ อืม กด A อ๋อ ดึงได้ ดึงได้ โอเค รอบที่แล้วมันดึงไม่ได้ โน้ตของอเล็กซานเดอร์นะ ฉันรู้ว่านายยังสับสนอยู่หน่อย ยังจำไม่ได้อะไรมากใช่ไหม ไม่ต้องกังวลหรอก พวกเขา เพียงหลังจากที่ฉีดอะไรบางอย่างเข้าไป คุณลองดูรอบๆนะ หวังว่าจะ เจอกาแฟ มากินกาแฟได้ แล้วก็มาคุยกันนักหน่อย แต่พวกเรายังไม่ยังทำไม่ได้นะ เออเราจะ ที่นี่มันเป็นที่ที่อันตรายยิ่งกว่า คุณจะต้องหาทาง ไปที่ ลิฟต์ไปที่ชั้นแรกนะ ถ้าเกิดว่า ตัวสแกนไวรัสปิดทางเราอยู่ให้หาทางให้หาชุดยูนิฟอร์ม ของผู้รักษาความปลอดภัยมาใส่คุณก็จะสา สามารถผ่านมันมาได้ โอเค ถ้าเกิดมีแสง ที่น่าสงสัยสวยน่าสงสัย ให้กดใช่ไหมโอเคเราจะลองดูนะจ๊ะ อุ้ย โอ้มีประตูตรงนี้โอเค ยังเป็นปลอกกระสุนเช่นเดิม ทางนี้ อ๋อเขายังไม่ให้เราไปนะ แต่มีเสียงแปลกๆอยู่นะ อันนี้ห้องที่เราตื่น อันนี้ไปไม่ได้ ไม่มีของให้เราเลยเหรอ จริงดิ เดี๋ยวนะ นี้ออกมา แล้วในนี้มีอะไร เออ ในนี้มีอะไร มีการ์ดนะ มี lab card โอเค ได้ การ์ดแลบมา ทางนี้เหมือนมีเสียงเลย ทางนี้ ทางนี้มีชุดอะไรไหม มีเอนทานอนเหรอ เอามาทำอะไร และก็มีแผนที่ สามารถดูแผนที่ได้ อุ๊ย โอ้ นั่นไง เสียงพวกซอมบี้นี่นา โอ้ รอบนี้ภาพเขาสวยอยู่นะ มันล็อกอยู่นะ ต้องหา หาปืนมาเล็งยิง วิ่งได้ไหม รอบนี้วิ่งได้ โอเค อันนี้เอนทานอน ใช้ไม่ได้นะ ใช้อะไรไม่ได้เลยตอนนี้ มีทางนี้ไปได้ ทางนี้ไปไม่ได้ต้องหา หารหัสก่อน ทางนี้คือที่ save อ๋อ เป็นเครื่อง save นะ โหลดได้ อ๋อ ที่นี่โหลด save ได้ มีของให้เก็บเป็น อันนี้เก็บไปก่อนเราไม่รู้ อุ๊ย ชุด อ๋อ เราต้องไปหา ต้องได้ของมาก่อนนะ อันนี้ ผสมกับยิงปืน อ่า โอ้ ได้แปดนัดแน่ จริง ทางนี้ คือ อ๋อ ที่ save นี่เอง โอเค save ไปเลย นี่คือ ล็อกจากข้างใน ไปไม่ได้ โอเค งั้น เอ่อ มีขวากับซ้าย มาดูฝั่งซ้ายสิ เลเวลหนึ่ง คีย์การ์ดยังไง คีย์การ์ดเลเวลหนึ่ง ใช้เลย เปิดประตู เลเวลหนึ่งละ นี่คืออะไร อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้เห็น วินี้เปิดได้ โอ้ มีกระสุน ปลอกกระสุนนะ และนี่คือ มีเครื่องแฮะ เครื่องนี้ไว้ทำอะไรกันอะ เอ๊ะ ต้องใช้ เครื่องเชื้อเพลิง ไว้ใส่เชื้อเพลิงเราไม่มีเชื้อเพลิงอะ อันนี้เราก็เปิดไม่ได้นะ อันนี้เราอย่าเพิ่งเปิดเลยเพราะว่าเรายังไม่มีอะไร ป้องกันตัวเลยอะ อืม ไม่มีอะไรป้องกันตัวเลย ไปยังไงดีล่ะทีนี้ทางนี้อะ ไปไม่ได้นะ เออ โอ้ นี่ไง เพราะว่ามันมีอันนึงอะหนังสืออันนึงบอกว่า ถ้าเกิดว่ามีสวิตช์ติดขัดแล้วก็ให้กดย้ำๆหลายๆที เยี่ยมไปเลยนะ สปอร์เหรอ สามารถ ผสมไอเทมได้ แล้วสปอร์มันผสมกับอะไรล่ะเธอ อุ๊ยทางนี้มีของไหมไม่มีว่ะ ไดอารี่ของอเล็กซานเดอร์ ในปีหนึ่งเก้าเก้าแปด วันเดือนที่เก้าวันที่หนึ่งเหรอ ได้ทำห้องลับ ห้องลับขึ้นมาอยู่ใกล้กับ ห้องของตัวทดลองที่สองนะ มันง่ายสำหรับฉันมากที่จะเก็บตัวอย่าง ไวรัส ของโทมัส ก็กำลังมาถึงแล้ว ฉันได้ นำมา วิจัยที่นี่ แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าแปด เดือนเก้า วันที่เจ็ด ฝนตกนะ ฉันพยายามที่จะใช้ ไวรัสตัวนี้ กับตัว พืชที่ติดเชื้อ อย่างเช่นสปอร์เนี่ย ในการ รวมผสมกับพืชอื่นๆ มันน่าสนใจมาก ฉันได้พัฒนา อันใหม่ต่อไป ในวันที่สิบห้า กันยายน มีพืชบางอย่างที่เป็นสปอร์สีม่วง มันได้เป็นสารเคมีที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อน ในการทดสอบนี้ได้แสดงให้เห็นว่าพวกมันเป็น สิ่งที่สามารถผสมกับ เคมีอย่างอื่น มันจะช่วยเรื่อง มีปฏิกิริยาเคมีบางอย่าง มีสปอร์สีเขียวด้วยนะ อืม พอรวมกันแล้วจะได้เป็นไวรัสอีกอันหนึ่ง โอ้ อ๋อ นี่ไงสีเขียวอยู่เนี่ย เราได้สีม่วง ถ้าเราหาสีเขียว แต่ถ้าเราลองผสมกับไอเอเทอร์นอนนะเป็นไง เออ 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 น่าลอง น่าลองไปลองสิ ทางนี้ ทางนี้ ถ้าลองเอาเอทานอลออกมา แล้วเราลองผสมไอ้สีม่วงนี่ กับ ได้เป็น เอ่อ เอทานอล ระดับสูง โดยมีสีม่วงดูเหมือนว่าอ๋อนี่ไงเป็นเชื้อเพลิงเออ เชื้อเพลิงใส่เครื่องนั้นได้เว้ย เออเออเออป่าป่าป่า มา ใส่อีกเครื่องนี้นะ อันนี้เครื่องทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวใส่ก่อน ใส่เลย อ๋อเป็น เป็นอันนี้นี่เอง ยังไงมีกระสุนขอบคุณครับ อุ๊ยมีห้องว่ะเดี๋ยวสำรวจก่อน มีแผ่นไม้นะ มีแผ่นไม้ แล้วก็ห้องนี้ ห้องนี้มีกระสุนโอ้ให้เยอะจัง เดี๋ยวอ่านแป๊บนึงนะขอดูของก่อนนี่อะไรได้ปืนมาแล้วเว้ย เออ มีให้ใส่สี่ช่อง สามารถ กดปุ่มเลือกได้ กด X เพื่อรีโหลด ใส่สิ เออใส่อันหนึ่งไปก่อน แล้วก็รีโหลดกระสุน รีโหลดกระสุน อ๋อ แล้วเราอ๋อไม่ต้องรีโหลดนะอันนี้เล็ง เออ นี้เลือกยังไง อ๋อกระสุนเต็มอยู่นะ มาอ่านอันนี้ เอ่อข้อแนะนำของมือใหม่ เอ่อสวัสดี ไร เอ่อ พวกมือใหม่ควรอ่านสิ่งนี้อย่างแรกฉันต้องการ ใส่ อ๋อถืออาวุธ เช็คไง อ๋อเขาจะบอกเรา เอ่อ ถ้าเล็งจุดที่อ่อนมันก็จะกำจัดตัวพวกซอมบี้ได้ง่าย ถ้าไม่เล็งก็ยากหน่อย อืม โอเคเอาปืนไปแล้วใช้มันให้ดีนะ นี่ก็ เออสวัสดีพวก พวกเรา เอ่อ ได้ย้ายมาอยู่ที่ออฟฟิศ ออฟฟิศของ Security แล้วนะ เหตุผลเพราะว่าไอ้เครื่องไวรัสสแกนอะไอ้ตรงประตูทางเข้าอะนะ มันเก่าแล้ว แล้วมันก็ อืม ต้องใช้ วัสดุพิเศษ โดยใส่ชุด ใส่ชุดยูนิฟอร์มของ Security นะ ถึงจะผ่านได้ คนที่ใส่ เอ่อ ถ้าจะใส่ เสื้อสีขาว มันจะอยู่แถวแถวแลบนั่นแหละ เสื้อขาว อืม ฉันไม่อยากที่จะออกไป เลย งั้นเราขอ เรา เรากำลังจะย้ายไปละ ในวันจันทร์ถัดวันถัดไป ขอให้สนุกกับสุดสัปดาห์นะ อ๋อ เขาย้ายไปแล้ว ห้องนี้ Green Herb อ่า มา นี่คือกล่องพยาบาล เยี่ยม มา เลื่อน ตรงนี้ อันนี้คือ เอ่อ กด แอล ที เมื่อ เล็ง กด อาร์ ที เพื่อยิงเหรอ อืม โอเค เพื่อเล็ง อาร์ สาม อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค รีโหลดเป็นละ อุ้ยชุดนี่ไง ในชุด Security แล้วทุกคน ทีนี้เราก็ผ่านได้แล้วล่ะ ได้ อ๋อ เต็มเหรอ เดี๋ยว เออ ใส่เลย ใส่ยังไงอะ ใส่ไม่ได้เหรอ อืม งั้นเราเอาของไปเก็บก่อนละกัน เอาของไปเก็บก่อน ทางนี้ ทางนี้ ไอ้ไม้นี่ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะ แล้วก็เอาอันนี้เก็บ โอเค โอเค แล้วเราก็มาผสม ได้เยอะอยู่นะรอบนี้ ทีนี้ก็ นั่น โอ้ ไม่มีของให้เหรอ นึกว่าภาคใหม่จะมีของให้ ซอมบี้ว่ะ ซอมบี้โรซอมบี้ของโรเบิร์ต โรเบิร์ตซอมบี้ก็คือซอมบี้ตัวนี้ชื่อโรเบิร์ตเหรอ ยูโรป้าไวรัสปกติแล้ว subject อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวทดลอง มันค่อนข้าง มีปฏิกิริยาค่อนข้างเชื่องช้า เอ่อ ให้ยิงที่หัวนะ ถึงจะมันเป็นจุดอ่อน ปลอ นี่คือเป็นการเขียนจดบันทึก ของการทดลอง ของแลบที่หนึ่ง โอเค มันแค่บอกเฉยๆ โอ้ย รอมันออกมาก่อน โอ้ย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  เออ โอ้ยลน ระบบใหม่ งงอยู่ โอเคนะ นี่มีให้กดไหม ว้าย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  เออ โอ้ย ตกใจหมด ตรงห้องนี้ ห้องนี้เปิดได้ อ๋อ อ๋อ มันทะลุกันได้ได้ได้ ห้องนี้ มีมีดว่ะ เออ เจ๋ง อ๋อ สามารถเปลี่ยนเสื้อได้ ต้องเปลี่ยนเสื้อในห้องนี้เหรอ โอ้ จัดไป เดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดีกว่า โอเค ใส่แล้ว ชุดต้องใส่ที่ห้องพวกนี้นะ งั้นเดี๋ยวเราเอาของ ชุดไหนดี อันนี้มี นี่ ลองเปลี่ยนชุดเป็น เป็นอันนี้สิ นี่ ชุดทหาร สีแดง ถ้าเราไม่ใส่คือมันจะไอ้นี้อะผ่านไหมวะ นั่นน่ะสิ เดี๋ยวลองดู ได้ไหม โอ้ ได้ โอเค เยี่ยม ดูกันนะว่าเราไปครบทุกห้องหรือยัง นี่ห้องของเรา ทางนี้ล่ะ ต้องมีเลเวลสามนะ งั้นเราไปดูอีห้องนั้นก่อน นี่ เออ ไอตัวนี้ ใช้ shotgun อ๋อ โอเค ปืนอื่นใช้ไม่ได้นะ เปลี่ยนปืน โอเค จัดไป เอ่อ ทีนี้หมดแล้วมั้ง เตรียมพร้อมแล้ว ไปกัน ฝั่งนู้นเขายังไม่ให้ไป ไว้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  อยู่ๆก็เจอ เออ นั่นแหละ สอง ชุด ชุด เปลี่ยนเป็นชุดนี้ดีกว่า นี้น่าจะต้องใช้อยู่ ปะ เปลี่ยนชุดเล่น น่ารักดีอะ ชุด ไป ไปกันเถอะ แล้วอันนี้ไปได้ไหมไม่ได้ อันนี้มีอะไรไหมนะ มาเซฟเพื่อความสบายใจ ไป อุ้ย อะไรอะ เออ นั่นแหละ กระจุยไปซะ ขอของหน่อยดิ ไม่ให้ของ โอเค ขอบคุณ ได้กันพาวเดอร์มา ผสมกับกระสุน เดี๋ยวเอาชุดไปเก็บก่อน ชุดไปเก็บ ไปทุกคน ลุย วาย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 ตกใจหมดเลย เออ ทำไมห้องนั้นมันตายยากจังวะไอตัวใหม่เนี่ย นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห ตกใจหมด ตายยากตายเย็นจังวะ สมุนไพรนะ ปลอกกระสุน ทางนี้ไปไม่ได้ แล้วก็มีโน้ต gunpowder mixer เออ gunpowder A A กับ A เป็น B A B เป็น C B B เป็น D ทั้งหมดใช้หนึ่งต่อหนึ่ง อืม อย่าจำสับสนล่ะ เออ โอเค มันบอกเรื่องการผสม gunpowder นะ ดินปืน มี A มี B ด้วยนะ ปะ มีลิฟต์ มีลิฟต์ให้ไปต่อ ในชั้นแรกเราก็เจอดีกันเลยนะเนี่ย ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน เรามาติดตามกันครั้งหน้าว่า ตัวเราสตีฟเนี่ย ครั้งต่อไปไปเจออะไรกันอีก เราเป็นตัวทดลองคนที่สองนะ แล้วก็มาอยู่ที่แลบซึ่งก็มีพวกซอมบี้กระจายเต็มไปหมดเลย มาเจอกันครั้งหน้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง sleepingp ด้วยนะ ลาก่อนทุกคน บ๊ายบาย